เจ้าเนี่ยมีความสามารถ ในการพูดที่สาวกทำไม่ได้ ก็คือท่านกำหนดสมาธิได้ทุกครั้งในการพูด ไม่ให้พลาดแม้แต่คำเดียว คำเดียวก็พลาดไม่ได้ ดังนั้นที่เรายกตัวอย่างหลายๆคราวเนี่ย ว่าพระสารีบุตรเคยพูดผิดอย่างนั้นอย่างนี้ คนนึกว่าเราไปดูถูกสารีบุตรนั่นไม่เข้าใจนะ แต่กำลังเทียบให้เห็นว่าที่ศาสดาเราบรรลือสีหนาทว่าท่านพูดไม่ผิดแม้แต่คำเดียว เราจึงยกตัวอย่างว่าสาวกที่เก่งที่สุด ที่ศาสดารับรองเองว่าเนี่ยเก่งรองจากเราลงไป ถ้าเป็นโอรสก็เหมือนโอรสองค์โตที่จะได้ขึ้นครองราชย์ ยังเคยพูดผิดเลย นะไม่ใช่หนึ่งครั้งเกินกว่าหนึ่งครั้ง นะแต่คนที่ไม่ผิดเลยคือ ศาสดาคือพระพุทธเจ้า นะ ความสามารถอย่างที่สองก็คือ คำพูดของท่านเนี่ยสอดรับไม่ขัดแย้งกัน อยู่ผู้เดียวในโลกเลย นี่อีกเหมือนกันที่สาวกทำไม่ได้ เพราะใครเป็นคนที่ทำคำพูดได้แบบนี้ พระองค์บอกคนนั้นจะถูกขนานนามว่าตถาคต ซึ่งไม่มีสาวกคนใดได้รับการขนานนามว่าตถาคต และความสามารถอย่างที่สามคือคำพูดท่านเป็นอากาลิโก ใช้ได้ตลอดกาล